ถ้าเพื่อนๆรู้ความฝันของผมได้โปรดอย่าหัวเราะความฝันของผมนะครับ ความฝันของผมคือการเป็นนักดาบอันดับ 1
ฉันให้สัญญากับใครบางคนว่าจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก
และการจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งได้นะ เราจะต้องใส่เดี่ยวชนะต่อเนื่องติดต่อกัน 100 ครั้ง และตอนนี้ผมก็ยังชนะศูนย์อยู่นะครับ มาดูกันครับว่าความฝันของผมจะเป็นจริงไหมหนทางสู่การเป็นยอดนักดาบอันดับหนึ่งสู้100 ครั้ง ชนะ100 ครั้งติดต่อกันลุยกันเลย เฮ้ย เข้าไปแล้วและการต่อสู้ครั้งแรกของอะตอมิกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ถ้าเกิดเราแพ้รอบแรกนี่ฮาเลยนะครับทุกคน คลิปก็ได้จบตั้งแต่ 2 นาทีแรก ดูกันครับว่าเราจะไปถึง100 ครั้งไหม และถ้าไม่ถึงจะไปจบที่ครั้งที่เท่าไหร่ มา นี่ดาบชีน่า คนแรกก็ได้ดวลดาบกันเลย มาวัดกันเลยว่าใครจะเป็นยอดกระบี่ที่แท้จริง เปิดก่อนได้เปรียบหรือได้ปูมาดูกันครับผม และการหงิดลำยาวครับผม งัดศัตรูขึ้นฟ้า air combo แล้วก็อะตอมิกคิซึม จากนั้นไม่ให้ได้พัก อุ้ยเขาเคาน์เตอร์เราได้ เอ้ยเท่แล้วเราอ่ะพี่ก็มีเหมือนกันท่านั้นน่ะโดนบ้างรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ เอาไปครับผมฟัน3ทีครับผมเอาตีนตอกส้น แล้วก็งัดขึ้นไปคุยกันบนฟ้า ลงมาเสร็จแล้วกายหงิดซ้ำต่อ เอาตีนกายหงิดไปกิน
มึงบ้าเปล่าเนี่ยสะกิดอยู่ได้สะกิดไม่พักเลย
ขึ้นมาคุยกันสิจ้าถ้าไม่ขึ้นเอาตีนกายหงิดไปกินอีกทีนึงแล้วก็ตายซะที่ของแกน่ะ จบไปแล้วเช็ดแค่โคตรเท่ทุกคน เอาไว้ ถ้าจะแพ้ครั้งแรกนะฉันคงไม่กล้าวาดฝันยิ่งใหญ่โดยการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งหรอกนะเฮ้ย เขาต้องมีกิซึมว่ะ พี่มาแล้วน้อง อีกฝั่งจะ ฝั่งลำอีกฝั่งลำ ลงมาเสร็จ ก็มาคุยกับพี่หน่อยละกันตามพี่แล้วน้องชายเตรียมรับมือกับอะตอมิกคิซึมแล้วจังหวะนี้กายหงิดไม่รอช้าอุ้ยเขาสวนกลับผมอีกแล้ว เฮ้ยเอาว่ะรอบนี้เขารู้แก้วเรา มาครับ ไปครับ มาครับ มาคุยกันบนฟ้าอีกครั้งหนึ่งพอดีมีปีกอยู่ตรงหลังพี่แล้วก็หยิบซ้ำต่อ ต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น อุ้ยอุ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ เอ้ยเขาฟันไม่โดนอุตส่าห์กดสวนกลับ มาครับผมกายหงิดสวนกลับแบบหล่อเท่
お前はもう死んでいる。
แกน่ะได้ตายไปแล้วอะตอมิกคิซึม โอเท่ทุกคนเอาว่ะจะชนะครั้งแรกของเรามาแล้วทุกคนเหลืออีกกี่ครั้งเองครับ99ก็ มันจะไปจบที่ครั้งนี้เท่าไหร่ทุกคนเขาว่าถ้าเกิดเรายิ่งชนะเราจะยิ่งเจอตึงขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยเพราะมันเป็น rank ทุกคนนี่นะแต้ม solo rank ผมมี5แต้มแล้วแล้วก็ชนะต่อเนื่อง1เราก็จะเจอคนตึงขึ้นเรื่อยๆเส้นทางนักดาบผมอาจจะจบตั้งแต่ครั้งที่3หรือ4ก็เป็นไปได้เว้ยทุกคนตาละ5นาที100ตาก็500นาทีอะทุกคนวันเนี้ย <laughs> ถ้าไปถึงอะนะ เอาเว้ยนี่เหลี่ยมจัดเลยอุ้ยกระบองเหล็กทุกคนกระโดดมาแต่ไกลเลยนะมึงเอ้ยมาเด้มาเด้ คาคิรอชรอผมทำงานเขาออกหนีเลย เมื่อกี้เขามองหน้าเราเสร็จเขาหนีเลยนะเฮ้ยชนะต่อเนื่อง2ครั้งแล้วอีก98ครั้งยิงสูงยิงหนาวศัตรูคนที่3เราก็จะแรงเท่ากับเรานะครับโอ้ยอย่าว่าแต่100ตาเลยไอ้กาย10ตาจะถึงหรือเปล่า เมมหน่อยดีกว่าทุกคนนี่อะตอมิกเหมือนกันด้วยทุกคนได้ว่าเชิงดาบอยู่แล้วเจ๊เขาคงดาบใส่ผมแต่ผมเปิดก่อนได้ปูด ผมแพ้รีว่าวแล้ว มาเด้ วิ เราเปิดก่อนแต่จะให้เองได้ปูดโอ้โหครึ่งหลอดเลยว่ะทุกคน
My turn now!
ขอเล่นมั่งขอเล่นมั่ง ขอเล่นมั่งขอเล่นมั่ง ขอเล่นมั่งแล้วกายหงิดลำยาวไงลำยาวแบบไม่ให้พักอ่ะ เอ๊จะสวนเหรอ จะสวนเหรอน้องชายนี่ล่ะกิ้งไปก่อนเลย ไอ้จังหวะนี้โอเค ช่วงแพรรี่ว่าวเนี่ยคือจุดบอดของนักดาบอะตอมิกแล้วเราลำยาว แบบให้เขาได้พัก ปิดงานปิด job ตัวขาดไปซะแย่เช็ดแค่โคตรเท่ครับผมชอบจังหวะซูมออกของตัวเองจริงตากล้องที่ดีไงยินอะหรือว่าเวียนหัว เช็คที่2ของแกอะ มาเซ่ เฮ้ยเขาสวนกลับเขาสวนกลับ นี่ล่ะเปิดด้วย Atomic Kism แล้วก็หยิบงัดขึ้นต่อแล้วทำไมกูถึง Atomic Kism ได้2รอบไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ขออนุญาตใช้จังหวะนี้ไปให้เป็นประโยชน์เพื่อที่จะ combo อย่างต่อเนื่องให้เขาเกือบตายในทีเดียว อ่ะมอบแล้วเหรอ โอเคเขาได้ซีโรราบต่ออะตอมหงิดแล้วครับทุกคนฝีดาบก็พอใช้ได้เอาไอ้เสียมนี่ว่ะกำลัง <laughs> เวลาปิดจ็อบ นี่ล่ะอุ้ยเคาน์เตอร์กูเฉย มาดิพี่ก็เป็นเหมือนกันและกายหงิดลำ กายหงิดลำลำเรียบร้อย 3 win streak แล้วทุกคนอีกแค่97ครั้ง อุ้ยหัวนายอยู่ตรงละอองพระบาท โทษนะเอ๊3 streak แล้วต่อเลย แล้วคู่สู้ในเสียงของเราเป็นใครทุกคน เคลียร์ล่ะโซนิกเหรอพี่แพนนี่ทันเว้ยแล้วกายหยิบลำต่อกายหยิบลำต่อ มาเด้ reflex วัยรุ่นอะรู้จักเปล่ากายหงิดอะขึ้นชื่อเรื่อง reflex วัยรุ่นอยู่แล้วไม่มีแก่ผมอะอายุ60ก็ยัง reflex เท่านี้บอกเลยอีก30ปีรอดูช่องกายหงิดได้เลย reflex ผมยังคงคมเหมือนเดิม
ทำไมมันถึงแท้วะ
เข็ดเปล่าเข็ดเปล่าเข็ดเปล่าบอกอันนี้ reflex กายหงิดไม่ทันนะกดแล้วนะเนี่ยแต่ว่าแอนิเมชันแม่งมาไม่ทันอุ้ยเชี่ยแล้วน่ะ มาเด้ มาเด้ มาเด้บอกแล้ว reflex พี่ของแท้ของแท้แน่นอนไปยาวเต็มตัวหัวขาดครับผมกายหงิดปรับมุมกล้องให้ได้เท่เจ็ดแค่โคตรเฟี้ยว <laughs> เท่จัดกด shift ซูมออกเพื่อดูมุมกล้องหล่อเท่ของอะตอมิกนะครับผมและดูเด่นหน้าหล่อด้วยคาบมาจิ้มฟันนะเอ้ยโดนจิ้มเผือหรือเปล่า อุ้ย รอบนี้ทรงไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่บ้านทุกคน ตอกส้นงัด ลำ ลงไปไหนงัดต่อครับผมลอยแล้วลอยอีกลอยแล้วลอยอีก อู้โดนลำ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  มาดิครับผมแกน่ะได้ตายไปแล้วรับส้นตีนของกายหงิดไปซะแล้วก็อะตอมิกชิซึมลำต่อ กันได้ครับ ไอ้นี่มันความเร็วเสียงความเร็วเสียงจะสู้กับดาบที่มันเป็นความเร็วแบบความเร็วอะไรดีวะเร็วกว่าเสียงความเร็วแสงความเร็วแสง นี่ไงล่ะ พี่บอกแล้วว่า reflex พี่มันของแท้ไอ้น้อง เอ้ยกันไม่อยู่ทุกคนแม่งทะลุเกาะเลยโอ้ย ส่งติงปะทะหน้าดินได้อีก มาดิครับมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อยผมอยากปิดด้วยท่าสี่ว่ะแอนิเมชันมันเท่ทุกคน ผมอยากปิดด้วยท่าสี่นะ เอ้ยมันเล็งเราไม่ได้ปิดด้วยท่าสี่ไม่ได้กูไม่ไหวแล้วอะตอมิกสูปราณตะวันฮิโนคุ นี่อุ้ยมันเข้ามาข้างหลังเราด้วยใจมันได้เนี่ยใจแกได้แต่ว่าแกน่ะได้ตายไปแล้วหน้านี้ความเร็วแม่งเสียงจริงทุกคน รอพี่ด้วยรอพี่ด้วยสิจ๊ะ โอ้ เหมือนไล่ตบแมลงวันอะเจอโซนิกแต่เรามีท่าคู่ความเร็วแสงอยู่ทุกคน คู่ความเร็วแสง
お前はもう死んでいる。何？
เรียบร้อย4 win streak แล้ว4แล้วปะ4แล้วทุกคนอู้หูแรงขึ้นเรื่อยๆเลยโอ้ยเจอแรง20แล้วอะผมว่าผมต้องเมมแล้วแหละ กาโร่ผมเจอกาโร่ทุกคน นี่ไงล่ะ parry ก่อนเลย ดูฟันมันออกมาด้วย นี่แหละนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะพี่ขัดฟันให้นะ ของงัดขึ้นไปบนฟ้า แล้วเราก็มาคุยกันต่อนะน้องชาย
กูไม่ให้เล่นแล้วตบหัวกูอยู่ได้
คมดาบพี่มันอันตรายไปสินะน้องถึงออกหนีเลยอะตอนที่โดนพี่รำ อะตอมิคิซึม5 win streak แล้วอีก95ครั้งทุกคน5 win streak แล้วเว้ยเฮ้ยขอ win streak ที่6ให้ฉันหน่อยเถอะนะกระบองเหล็กทุกคนกระโดดมาเลยนะกระโดดมาดิกระโดดมาดิกระโดดมาดิเดี๋ยวจากการหยิบ reflex วัยรุ่นถ้าเราสวนกลับถูกจังหวะเราจะเคาน์เตอร์ได้ทุกคนท่าสี่อะตอมิกอะเฮ้ยเต้น B-boy มึงเต้น B-boy หรอแล้วกูบ้าจีด้วยอะเด ลำ ยังไม่จบครับลงมาลำต่อยังไม่หมดยังไม่หมดกายหงิดลำยาวเว้ยลำยาวเว้ยยังโดนไปครึ่งหลอดอุ้ยมันถึกจริงนะเนี่ยเมทัลแบทก็เขาแม่งเล็งผิดทางอุตส่าห์กดทัน ทำไมเข้าของเก่งเหรอมึงอะ <laughs> โดนผมรำออกหนีกันรัวๆ <laughs> ขอโทษด้วยที่พี่ตึงเกินไป
ยอดเยี่ยมมาก
ชนะต่อเนื่อง6ครั้งแล้วอีก94ครั้งเท่านั้นทุกคนลุยกันเลย ชัยชนะครั้งที่7เราจะคว้ามาได้หรือเปล่า เปิดก่อนได้ปูด เขา parry สวยครับ ปับปับปับ ไปลอยบนฟ้าหน่อยน้องชายแล้วก็ฟันรัวๆจากนั้นลำต่อครับตอกส้นหนึ่งที ขึ้นมาเด้ อุ้ยอะไรเนี่ยอยู่มาสนามทลายหินผาแม่ง parry ทีเดียวโคตรแรง อุ้ยโอ้โหแม่งตีผมไม่โดน โอ้ยแม่ง2 skill เท่าที่กูทำมาทั้งหมด มาคุยกันบนฟ้า งัดขึ้นต่อ ตาม อุ้ย โอ้ยลองโคตรลาย เจ็บมากคน อุ้ยมันทะลุเกาะ สวย โอ้ยโดนแพรรี่ มีอะไรเวน แล้วผมตาม ผมลำ สวย แกน่ะได้ตายไปแล้ว อะตอมิก เอส มาเด้ รีเฟกวัยรุ่นเว้ย แล้วผมไปผมงัด ผม air combo บังใคร มาเว้ย นีโนคุนิมาเอ้ย แดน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 ระบำนีโนคุนิจากวันแมนสู่เดมอนสเลเยอร์ปิดเกมเย้ เจ็ดตาติดแล้ววะสวยอีก93ตาเว้ยว้า เจ็ดตาติดแล้ว <laughs> หนทางสู่นักดาบโนหนึ่งกำลังมา ชัยชนะต่อเนื่องครั้งที่8ของข้าไอ้นี่มีสายฟ้ารอบตัวนะครับผมบอกว่าเชิงมันต้องตึงแน่นอนไอ้เนี่ย และเป็นกาโร่ด้วย สายฟ้ารอบตัวน่าจะมาจากคิวหลายพันตัวป่ะหรือไม่ก็เติมตังแก้ปัญหาแบบเรา อุ้ยเชี่ย ไอ้นี่มันเหลี่ยมดีแล้วไงอ่ะ โอ้โดนแพรรี่เลย เออ ตามผมสุดด้วย ได้ลำสักทีกูได้ลำสักที มาเด้เอช โอเคสวยแล้วทุกคนผมก็ต้องเบรกอิซึมโดมแล้วผมตอกส้นลงเท้าผมงัดขึ้นครึ่งหลอดไปนะแล้วลงมาคุยกันต่อ อุ้ย ไม่โดน โอเคสวย ตอกส้นตีนมหาปลัยเซมแซฟเบเกอร์แล้วก็เข้าไปซ้ำต่อฟันสามทีตอกส้นโอเควิโดนแพรรี่ไอเขามอบเราแล้วว่ะทุกคนในเมื่อแกตัดสินใจที่จะ
เพราะเหลี่ยมก็คือฝีมืออย่างหนึ่ง
เอา กูนึกว่ามึงมอบ โอเคแกน่ะได้ตายไปแล้ว ลาก่อน โอมาเดวาชินเดรุ จงมอบชัยชนะครั้งที่8ให้ข้าเสียโดยดี ลำไอ้หงิดลำ Atomic Chrism ยาเอ้ยทำไมมันลอยอยู่กลางอากาศแล้วนะเฮ้ยปอ อ๋อออกหนีเลย <laughs> ชัยชนะครั้งที่8มาแล้วครับ8 win streak แล้วเอาเว้ยอีกแค่92 win เพื่อนๆลุย จงมาเป็นบันไดให้ข้าสู่การเป็นนักดาบอันดับหนึ่งซะไอ้กาโร่จากสำนักมัสนายทำลายหินงั้นหรอศัตรูคนที่9ของเราผมรู้สึกว่าผมเจอกาโร่เยอะมากนะทุกคนมาแล้วไอ้พวกมีเชิง ไอ้พวกมีเชิงไอ้พวกมีเชิงต้องโดนตอกส้นแล้วก็อุ้ยเอ้าเขา parry ผมได้กัง combo ไอ้กาวตึงตึงแน่นอน แต่มันก็ตึงหลายคนนะที่ผมเจอเอ้าอะไรของมันวะหรือมันเป็นวิธีการยั่วยุศัตรูฟันไปก่อนแล้วกัน อะไรอะอยู่ดีก็ลำมั่ว ลำไอ้หิดลำ ไอ้หิดลำ เฮ้ยเขาลอยกลางอากาศเลยทุกคนหลังที่โดนเรา air combo ผมจบไปนานแล้วลงมาได้แล้วเฮ้ย ชัยชนะครั้งที่9ของเราอีกฝั่งหนึ่งก็บินหนีหายไปกลางอากาศเลยครับ9 win streak แล้วครับเพื่อนๆวู้ฮู้อีกแค่91ครั้งเท่านั้นว้าวแล้วเพื่อนๆสังเกตอะไรไหมครับเราเพิ่งเดินทางมาแค่9 win streak ชัยชนะต่อเนื่องแค่9ครั้งแต่ว่าเป็นจำนวนที่มากสุดในเซิร์ฟเลยนะคนอื่นเขาชนะติดต่อกันแค่4ครั้งรองจากเราอะนี่สินะว่าที่นักดาบอันดับหนึ่งนี่แหละตัวเอกของเรื่อง เอาล่ะทุกคน เราไปต่อสู้เพื่อชัยชนะครั้งที่10ติดต่อกันกันเถอะนี่มันมีสายฟ้าด้วยเอาล่ะเราเจอตัวตึง ในรอบที่10โอ้โหเขาใส่เลยนะแบบไม่มีเกรงกลัวไม่มีดูเชิงเฮ้ยเอาละไอ้พวกเชิงหนามันชอบป้องกันรัวๆไว้ทุกคน เยสมีกดแบบอีโมจิเหรออ่ะเปิดไปก่อนหนึ่งทีนะ slash ไปแล้วก็หยิบถอยหลังหันฟันไม่ใช่นะเบเกอร์ เปิดก่อนได้เปรียบหรือได้ปูดมาดูกันครับ parry โอเคกดว่าวอุ้ยเอ้ยทัดเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นคนเล่นทัด คนที่10เจอทัดว่ะ อุ้ยโอ้โห เชิงดีจัดมันกันผมแล้วสวย ฟันไปก่อนหนึ่งทีค่อยๆตอดใจเย็นๆทุกคนเดี๋ยวชัยชนะต่อเนื่องเราแตก อะไรปล่อยพลังไปไหนน้องชาย อึ๊บอึ๊บ มาดิ ต่างคนต่างวัดเชิงกันจนเลือดเต็ม อุ้ยโดนดูดอุ้ยเพิ่งเคยโดนท่าทัด โห ไม่นะ สถิติครั้งที่10เราจะแตกหรือเปล่า แย่ทุกคน โอเคได้ parry สวย ผมได้ลำสักที มาไปสู่บนฟ้าเลยนางทัตสึมากิ ขอตอดยาว ขอตอดยาว มาเด้ฟันไปเลย4ทีและกายหงิดอุ้ยมันขึ้นมาส่วนทัดอุ้ย ไอเนี่ยตอนผมพุ่งไปฟันมันจะชอบกันเว้ยแล้วผมจะเสียจังหวะเพราะงั้นผมต้องงัดมัน แบบนี้โอเค แล้วก็ Atomic Chrism ต่อเลยจากนั้นก็เข้าไปหลังต่อแล้วก็งัดขึ้นฟ้าเทวาทูตสายันสวัสดิการนะลาก็ชัตสึมากิไงล่ะชื่อท่ากูมั่วจงเอา win streak 10 ครั้งมาให้พี่เด็ดมันพิมพ์อะไรอะ พิมพ์อะไรไม่รู้แต่กูเปิดไปก่อนแล้วกัน กายหงิดลำยาวมากตอนนี้อีกฝั่งเริ่มใจเสียเชิงเริ่มหายแล้วครับพอเราโดนเราไปก่อนคิวแรกใจเริ่มเสียแล้วผมลำยาวผมลำยาวผมลำยาว เกมอาจจะเปลี่ยนสักเล็กน้อยนะครับอุ้ยไม่โดนจะตายเขาจะตายสแปมเมอร์ต่างชาติเขาหาว่าเราเป็นสแปมเมอร์ว่ะทุกคนสแปมเมอร์เหรอจ๊ะพี่แค่เป็นนักดาบอันดับหนึ่งเก็บ win streak 100 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วผม parry ไงแกน่ะได้ตายไปแล้วอุ้ยยังไม่ตายโอเค ลาก่อนแกน่ะได้ตายไปแล้วลาก่อนทัตสึมากิ เจ็ดโคตรเท่แล้ว win streak 10 ครั้งของเราก็มาแล้วชัยชนะต่อเนื่อง10 ครั้งของกายเงี้ย10 win streak แรกสำเร็จอย่างงดงามหนทางสู่การเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกเราเดินทางกันมาได้ 10% แล้วนะครับขาดอีกเพียงแค่ชนะต่อเนื่องอีก 90 ครั้งฝันของกายหงิดก็จะเป็นจริง กับการเป็นนักดาบอันดับหนึ่งเรามาติดตามซีรีส์นี้กันนะครับว่าเราจะโดนดับฝันกันตอนไหนครับทุกคนหรือว่าเราจะไปถึงฝันกันได้จริงๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับว่าที่นักดาบอันดับหนึ่งอะตอมิกหรือโรโรโนอางิดนั่นแหละครับทุกคนฝากด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย